นะ
เรานั่งห้องไหนครับห้องนู้นเหรอ
ถ้าไปนั่งนี่จิ้งจกตุ๊กแกร้องนี่เดี๋ยวก็ <laughs> ผมไปอยู่ห้องนู้นเป็นส่วนใหญ่
เหรอ ห้อง ห้องนู้นส่วนใหญ่นั่งวิปัสสนา
จะไปเดินดูไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยเดิน
แต่รกหน่อยนะ มีแต่ไอ้นั่นน่ะมีแต่ entertain เยอะ
อ่า
อืม
เด็กมันซื้อไอ้ดีวีดีไว้ดูแล้วก็มีหนังสือธรรมะอยู่ในตู้
อ่า
ผมก็นั่งฟังกับแฟน
เห็นพี่ทนายเข้าไปเม้นในไลน์ก็มีใน
ผมก็ส่วนมากก็จะโพสต์ให้เพื่อนเห็นกัน
แบรนด์ อ่า
แต่ว่าในไลน์มันทีมันโพสต์ไม่ได้เต็มที่ก็เลยเอาใน Facebook แล้วกันง่ายกว่า
อืมอืมอืม
อ่า
บางทีก็ไปอินเดียไป
เห็น อ่า
จีนอะไรเงี้ยฮะ
ไปถ่ายรูปมาไป
จีนนี่ไป ไอ้ผมชอบทางวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ
อืม
เวลาไปก็จะไป จีนอินเดียเนี่ย เวียดนามนี่ไปสองครั้ง
อืม
แต่ว่าจีนอินเดียมันชอบไปเพราะมันมีไอ้อะไรเยอะ
อืม มีเรื่องเกี่ยวกับ
มันมีเรื่องที่แปลกๆเยอะ
อืม
อืม
ชมพูทวีปนะ
ชมพูทวีป จีนนี่ก็เป็นชมพูทวีปกันนะอยู่ในติดมันติดกับอินเดียใช่ไหมฮะ
อืม ในส่วนที่ติดกับอินเดียอ๋อ
ในส่วนที่ติดกัน แถว ทิเบตอะไรพวกเนี้ย
อืม
ทิเบตภูฏาน แล้วก็มาทางพม่านิดๆนะฮะนั่นแหละ
อืมอืมอืม
ครับ
ออกกำลังกายบ้างไหมฮะออกกำลังกายบ้างไหมอ่า
พวกนี้เป็นวัฒนธรรม ก็ไปเดินทุกวันนะเดินวันละ3 กิโล4 กิโลเดินเร็วๆอ่ะ
เออ
หมอก็ไม่ให้วิ่งเพราะว่าขามันมีไอ้โทษนะมีเหล็กอยู่ข้างในขา
อืมอืม อืมตอนนี้ก็ยังอยู่นะ
ยัง ยังอยู่ให้อยู่แล้วมันเวลาเดิน มันจะมีแง่ออกมาที่ตรง ข้อแข้งอ่ะไอ้ข้อเท้าอ่ะมันจะมีเหล็กแล้วมันจะ
อ๋อ
อืม
ทิ่มเงี้ยเวลาเราเดินเรางัดขึ้นงัดขึ้นมันจะทิ่มใช่ไหมฮะเราวิ่งไม่ได้ต้องเดินเอา
อืม
อืม
อืมแล้วตอนนี้เดินแล้วเจ็บไหมครับ
เดินก็เดินให้เร็ว ก็เจ็บนิดๆเจ็บตรงไอ้ตรงข้อพับตรงเนี้ยที่ข้อเท้าพับ
อืมอืมอืม
เจ็บ
แล้วเขาไม่เฉือนไม่อะไรไป
เขา ตอนนั้นถ้าเฉือนต้องผ่าตัดอีกรอบ
อืม
คือเขาบอกว่าถ้ารำคาญให้มาเอาออก
อ๋อ
เอาออกเอาถ้าเอาเหล็กดามนี่ออก ก็คือจะต้องนอนอีก2 เดือน
อืม
คือนอนอาจจะนอนผ่าตัดอีกประมาณสัก4-5 วันใช่ไหมฮะแล้วก็มานอนบ้านอีกตั้ง2 เดือนวันนี้ผมไม่เอาดีกว่า
พักผ่อนอีก
อืม